สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ ก็บ่ได้ปล่อยคลิปมาสองมื้อนะครับพี่น้องเพราะว่า ไป เปิดมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วก็ไปตากนะครับ เกี่ยวมือหนึ่งมาตากสองมือ นะครับสองมือเก็บเลยนะ บัดนี้Winyaก็ ไปเบิ่งคอมเมนต์นะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะครับทุกท่านเลยที่เขามา คุยกันนะครับเขามาคุยกันมา คอมเมนต์คุยกันนะครับ เรื่องน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี่แหละครับน้ำเขื่อน ระบายน้ำ จังมือว่านนี่ก็ไปอำเภอสีชมพูนะครับขับรถผ่านอำเภอโนนสังไปนี่ล่ะ นะครับ อำเภอโนนสังไป น้ำท่วม ตั้งแต่อำเภอโนนสังไป ฮอด ลำพะเนียง ไปฮอดโนนโนนเมืองนะครับท่วมแบบว่า Winyaบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า มันมันท่วมน้ำหอมไหมครับบ่มันท่วมตาดขาวลากเด้ คือหม่องใดมันมีหอมมีหอมมันเสียนะครับมันสิท่วมเข้าไปถึงเบิดเลยนะ Winyaก็เลยบ่จอดถ่ายนะครับ มันเป็นช่วงเอาเจาะไอ้แจ๊ะเห็นไหมครับมันมันบ่หลาย พูดแล้วท่วมฮอด บ้านสร้างเซียนพุ่นน่ะ นะครับ ขาวอากลากเลยพี่น้อง ที่Winyaก็เลยไปธุระเนาะไปธุระอำเภอสีชมพูก็เลย ขับรถยาวอาหลานเลยเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง บัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นได้บอกว่าน้ำ ว่าไปในคอมเมนต์เนาะ เพิ่นว่า มื้อนั้นWinyaถ่ายคลิปว่าสิเข้ามาชมเขื่อนอุบลรัตน์ พาพี่น้องมาชมเขื่อนอุบลรัตน์ มื้อนั้นเขาจะประกาศนะครับบ่ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือ หน่วยงาน ค่าของรัฐเนาะประกาศว่าให้อพยพสิ่งของอยู่ฝั่งพ้องขึ้นให้เบิด เพราะสิมีการระบายน้ำ ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ต่อวันถ้าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ยังไม่ลดว่าซั่นว่าก็สิเพิ่มขึ้นเป็นต่างขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยโทรไปถามหมู่นะเพิ่นเลยว่า ยี่สิบห้าบ่พอก็เลยขึ้นเป็นสามสิบสิไหมครับสิไล่ขึ้นเป็นขั้นบันไดไปเรื่อยนะครับ บาดนี้Winyaก็เลยสิเข้ามาเบิ่งมื้อนั้นเนาะคลิปแรกเนาะสิเข้ามาเบิ่ง ปรากฏว่าเข้าบ่ได้นะครับในเขื่อนอุบลรัตน์ Winyaก็งงอยู่มีตำรวจทหารเพิ่นมากมายเลยเต็ม เต็มทางเข้ามาเลยเนาะWinyaก็สงสัยว่ามีหยังน้อ ก็เลยมีข่าวสาร กับอ่า เอฟ ซี Winyaนี่แหละบอกว่า มีขบวนเสด็จนะครับ ก็บ่ว่ากันนะว่าเพิ่นเป็นที่พักนะครับเป็นที่ อ่าเพิ่นมา อ่าจังได๋มา เสด็จนะเพิ่นมาเสด็จมากอะ ก็บ่ว่ากันครับเขาเจ้าบ่ให้เข้า ก็ เอฟ ซี ก็เลยบอกว่าคือบ่มีข้อมูลเอาข้อมูลแน่นๆหน่อย คือจริงๆ Winya ถ่ายคลิปนี่ถ่ายตรงๆคือไปถ่ายเลยไหมครับ บ่ได้ไปสืบเสาะหาก่อนเด้บ่ได้ไปขี่รถหาแล้วจึงมาถ่ายที่หลังเนี่ย Winya ถ่ายปุ๊บก็ถ่ายไปเลย สิเข้าไปเบิ่งหมดแล้วก็ไปจังซั่นเลย คือเห็นพร้อมกับ เอฟ ซี ที่เห็นคลิป Winya นั่นแหละ นะครับ เอาจังไดก็เอาตามนั้นเลยภาพออกมาจังไดก็เอาแบบนั้นเลยไหมครับ Winya เฮ็ดแบบนั้นเลยนะครับบ่ได้มาตกแต่งนั่นนี่นะเฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาตินะครับเอาจังมื้อนี้ เห็นน้ำเขื่อนหลายนะครับหลายคักหลายแน่ขึ้นไปฮอดบ้านสางเซียนขึ้นไปศรีบุญเรืองพุ่นน่ะ ขึ้นไปฮอดพุ่นเลยน้ำนะครับขึ้นลำน้ำพองขึ้นไปพุ่นโอ้ยเห็นแล้วอ่อนซ้อนนะครับมื้อนี้ Winya ก็เลยสิเข้าไปบุก เข้าไปเบิ่งเลยนะครับขับรถเข้าไปในเขื่อนไปเบิ่ง นะครับว่าสิเข้าได้จังใดสิเป็นจังใดแน่เนาะ ไปเข้าไปเบิ่งครับพี่น้องเข้าไปลุยนะกันนะครับเนาะไปเข้าไปลุยเลยครับ ครับก็คือข้อมูลมานะครับว่า มือแรกนะเพิ่นเปิด บ่แม่นเปิดตรงที่ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับเปิดสปินเวย์เลยนะครับ ที่ Winya ที่ สิมาติดตามให้พี่น้องเบิ่งนะปรากฏว่าเขาบ่ได้เพราะว่ามีขบวนเสด็จนะครับเนาะ ครับ ก็บ่เป็นหยังมื้อนี้ Winya ต้องบุกเข้าไปเบิ่งอีกนะครับสิเข้าได้บ่ได้ครับ นี่นะครับเข้ามา แล้วล่ะครับเข้ามาในเขื่อนแล้วนะครับ Winya บ่ได้ถ่าย ตอนที่เข้ามาแรกๆเนาะบ่ได้ถ่ายนะครับเนาะมามาถ่ายตอนที่เข้ามาแล้วเนาะ ไปเบิ่งว่ายี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตร บาทมี เอฟ ซี ประจำ Winya ก็เลยบอกว่าเป็นสามสิบห้าเป็นสามสิบล้านแล้วนะต่อวันนี้ครับ ก็สิซ้ำใดก็สิ ในเนาะครับเนาะก็สิโอ้บ่ธรรมดาเด้เนาะครับ น้ำก็สิบักหลายเลยล่ะแม่นบ่ สปริงเวย์นะครับบ่ได้นั่นเด้เพิ่นเปิดสปริงเวย์เด้ นะครับ เพิ่นเปิดเป็นช่องสปริงเวย์ไหมครับ ไปไปเบิ่งพี่น้อง บ่แม่นเปิดไอ้ที่ระบายไฟฟ้านี่ครับเป็นสปริงเวย์เลยเด้ครับ นะครับก็ได้เข้าไปเบิ่งครับเขาเจ้าสิเปิดสปริงเวย์จริงบ่นะครับมื้อนั้นเข้าบ่ได้ตอนมื้อนี้เข้ามาได้นะครับเข้ามาใน เขตเขื่อนอุบลรัตน์แล้วแล้วเนาะครับเข้ามาแล้วนี่ นะครับ เข้าไปพิสูจน์กันนะครับว่า สปริงเวย์ เพิ่นเปิดซ้ำใดสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ แต่พี่น้องทั้งใต้เขื่อนเพิ่นสิ รับ น้ำไอ้ น้ำไหวบ่เนาะพี่น้องเนาะ Winya ก็อยากไปเกาะติดเบิ่งอยู่นะครับเวลาก็บ่ทันมี โอ้เนาะครับจักสิเฮ็ดอิหยังแหน่มื้อๆนี่ งานมันหลาย มันหลายแนวนะครับ มันหลายหลายอย่าง ครับ เอาก็บ่ว่ากันเฮาแบ่งเวลาเอานะครับเวลา Winya คิดว่า คนเราเวลามีเท่ากัน พี่น้องยี่สิบสี่ชั่วโมงคือกันมีเท่านั้นล่ะแล้วแต่ผู้ใดสิจัดสรรเวลาให้มันถูกต้องเท่านั้นแม่นบ่ครับ เอามื้อนี้ Winya ส่งหลานไปโรงเรียนแล้วนะครับก็ตียาวขึ้นมาที่เขื่อนเลยเพราะอยากให้ พี่น้องได้เห็นนะครับได้เห็นบรรยากาศน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นำกันนะครับเนาะ ไปไปเบิ่งนำกันครับว่าเป็นจังไดโอ้ก็มีประชาชนมาเลยล่ะ มาเที่ยวนะครับมาเบิ่งน้ำเบิ่งในอยู่ เข้าไปเบิ่งนะครับนี่ละเขื่อนอุบลรัตน์เนาะนี่ ผู้ละจึงเพิ่งอยู่หมดก็มีประชาชนมาเบิ่งอะไรล่ะครับก็ขึ้นมานะครับมาขอติดตามเบิ่งน้ำคือวิญญาณนี่แหละเนาะ ไปสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งกันเนาะ ครับก็ขี่รถมาจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาสิพาขึ้นไปเบิ่ง ตอนนี้ Winya ถ่ายคลิปวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับมื้อนี้เนาะยี่สิบเจ็ดตุลานะครับ ยี่สิบเจ็ดตุลาเลยครับเด้อมื้อนี้นะครับ เวลา เก้าโมงกว่าๆนะครับพี่น้องไปขึ้นไปเบิ่ง น้ำเขื่อนเป็นจังไดแน่ นี่ครับบริเวณเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ไปเบิ่งน้ำนำกันนี่นะครับเนาะ ก็มีนักท่องเที่ยวเพิ่น เข้ามาหลายเด้หลายกลุ่มอยู่ครับเห็นย่างอยู่เรื่องสังเขื่อนพุ่นโอ้โหมันบ่ นี่ นะครับพี่น้องก็เคยเห็นไปดูเนาะ ถ่ายคลิปนี่มีประชาชนเพิ่น ถ่ายคลิปหลายอยู่นะครับ พี่น้องเพิ่นมาถ่ามาเที่ยวเนาะมาชมน้ำ อืม นะครับก็รู้สึกว่าน้ำ ก็หลายอยู่นะครับเนาะ ก็บ่ถึงกับ มากมายนะครับไปเบิ่งที่สันเขื่อนแล้ว เบิ่งอยู่ตรงหน้าเขื่อนตรงสปินเวย์ นะครับก็ท่วม ท่วมขั้น ขั้นเลขที่เขาเจ้ากำหนดไว้อยู่เนาะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งใกล้นะพี่น้องเนาะ ย่างไปเบิ่งนำกันใกล้เนาะ ครับความสวยงามก็ยังซ่อนอยู่หน้าเขื่อนเฮายังมีอยู่เนาะครับเนาะ เห็นบ่พี่น้องตรงอ่าสกายวอล์กหรือเขาเอิ้นว่า เป็นสกายวอล์กย่างคือก็คือสะพานที่ข้ามไป ตรงร้านอาหารนั่นนะครับ ก็น้ำกับพี่น้องก็เห็นได้เด้อนะครับท่วมสูงขนาดนั้น นะครับ บ่ฮู้จักว่ามื้อแรกนะ Winya อยากเข้ามาเบิ่ง ติดตามให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า เพิ่นบ่อนุญาตให้เข้ามาเฮาก็เข้าบ่ได้นะครับก็เลยบ่ได้เบิ่งนะครับเนาะ เอามื้อนี้พาไปเบิ่ง จริงๆจังๆตรงนั้นตรงที่ว่าสปินเวย์ที่ระบายอยู่นะครับนะก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาน้ำติดตามน้ำอยู่นะครับนะ ครับ นะครับ ก็น้ำบ่ถือว่ามากเกินนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เขื่อนเพิ่นยังรับได้อยู่นะครับเนาะ ที่ระบายน้ำเพราะว่า Winya คาดว่าน่าสิไปสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนอยู่เทิงเหนือเขื่อนนะครับ ที่น้ำเขาน้ำสัตว์ป่าประชาชนที่อยู่เหนือเขื่อนอาจสิได้รับความเดือดร้อนนะครับนะครับเพิ่นก็ต้องระบายน้ำนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาแต่เช้าไหมครับเพิ่น วันวันวันศุกร์เลยครับมื้อนี้ นักท่องเที่ยวคือมามาหลายแท้เนาะอาจสิมาดูงานต่างๆหน่วยงานต่างๆนะครับอาจสิมาชมเขื่อน เพราะว่ารู้ข่าวว่าเขื่อนอุบลรัตน์นั้นน้ำ มากแล้วก็ได้ระบาย น้ำเป็น ยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับบ่แม่นระบาย ตรงที่ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับระบายตรงที่สปินเวย์นะครับ Winya มื้อนี้ ได้พาพี่น้องมาลุย เข้ามาเบิ่งกับหูกับตาได้เห็นกับตาแต่ว่าน้ำ มองไปก็ถือว่าหลายนะครับ ขาวอากลากเลยนะครับถ้ามองไปจริงๆนี่ น้ำกับระวังคู่เก่านะพี่น้องถ้าปล่อยมันน้ำผ่านเข้าไปได้ๆนี่คือน้ำมันสิไปฮอดไสพี่น้องลองคิดเบิ่งเนาะระดับน้ำเนาะ น้ำนี่มันเป็นของอ่อนนิ่มแม่นบ่ หม้องใดมันเตี้ยมันก็สิไหลเข้าไปเบิดนั่นล่ะพี่น้องเนาะ คิดเบิ่งแล้วก็ ผู้ใดอยู่ที่ต่ำ <laughs> นะ คงสิท่วมอีหลีล่ะเพราะเมื่อวานนี่ Winya นะครับ Winya ไป อำเภอสีชมพูมาก็ขับรถผ่านไปนี่ล่ะอำเภอนี่แหละครับข้ามภูขาดไปนี่ล่ะนี่ ข้ามภูขาดข้ามสกายวอล์กหนองบัวลำพูไปอำเภอโนนสัง นะครับไปโนนโนนเมืองนะฮะไปไป ตำบลโนนเมืองบ่แล้วก็ เข้าบ้านสางเซียนนะครับเข้าอำเภอ อ่าศรีบุญเรืองเลยนะครับไปอำเภอสีชมพูเลยนะครับ อ่ะพาพี่น้องไปเบิ่ง นะครับ แต่ Winya ได้ยินเสียงน้ำแล้วล่ะครับโตนจากจากเลยนะครับตอนนี้ ยินเสียงน้ำยังบักแห้งเลยนะครับ โตนบึมบึมบึมอยู่ เนาะ อ่ะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง โอ้เสียงบึมบึม ยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรไม่รู้ว่าเพิ่มเป็นสามสิบ วันไหนเนาะครับข่าว ข่าวสารก็ว่าเพิ่มเป็นเป็นระดับมากนะครับ เพราะว่าเพิ่นกระเบิง ระดับน้ำอยู่บนเหนือเขื่อนจังเขาเห็นอยู่ตอนนี้น้ำอยู่เหนือเขื่อนก็บ่ถึงกับสูงเกินไปนะครับพี่น้อง ก็บ่ว่ามัน มันสูงเกินไป Winya สังเกตตรงตรงหัวมุมเห็นบ่ครับ ตรงช่องสปริงเวย์ตัวนั้น น้ำลดลงประมาณศอกหนึ่งนะครับศอกหนึ่งแล้วแสดงว่าน้ำเขื่อนไม่ได้เพิ่มขึ้นมีแต่ลดลงแล้วนะครับเนาะคาดว่าสิลดลงเรื่อยๆอยู่พี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งสปินเวย์นะครับกันนะครับ ธงชาติเอ้ยธงตรงเนี้ยนะครับ ทุกปีสิมีการระบายน้ำตรงสปินเวย์นี่ สิมาติดไว้เลยนะครับ สิมาติดไว้เพื่อว่า safety หมายถึงว่า อ่าอยู่ในควบคุมในการควบคุมนะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้โห จริงๆแหละครับพี่น้อง นี่ นะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าระบายน้ำขนาดนี้ โอ้ นะครับ ระบายแห้งอีหลีครับ ผมว่าบ่อยู่ดอกยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรนี่ ต้องมากก็นั่นนะครับถ้าจะเป็น สามสิบ สามสิบล้านหรือสามสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันแล้วคือได้บ่ครับ ไปรอไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้องตรงสเปงเวตรงน้ำโตนนะครับ ธงตรงนี้ สังเกตเลยนะครับธงตรงนี้บ่งบอกให้ว่า ให้ระมัดระวังนะครับเด้อตรงนี้ อยู่ในการควบคุมเนาะพี่น้องอันตรายพื้นที่อันตรายเด้อพี่น้องห้ามลงไปใกล้นะบริเวณนั้น พี่น้องปลาคือสิหลายเนาะหันเป็นจังซี่ โอ้น้ำแม่พี่น้อง เดี๋ยวปล่อยสักสปริงแวร์ปักจักช่องไปเบิ่งพี่น้อง ปล่อยจักช่อง นะครับ หนึ่งช่องช่องหนึ่งนี่บ่บ่มีการระบายนะครับช่องนี้บ่ได้มีการระบาย ปลาน้ำมาเป็นตาย้านแต่พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆคือสิคักเลยเนาะ อันตรายนะครับพี่น้องพี่น้องปลาได้ยินเสียงหึมๆเลย แต่ว่าน้ำเห็นอยู่ว่ามีการลดนะครับน้ำลดลงเลยล่ะ นี่ นะครับ เสียงดังแปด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  นี่ครับโอ้สวยงามเลย นะครับความสวยงามตรงนี้ ก็ซ่อนอยู่ในความน่ากลัว ความน่ากลัวตรงนี้ มีความสวยงามให้เราเห็นอยู่บ่อย นะครับเฮ้ยที่ต่อพี่น้อง เขาเจ้าระบายขึ้นเพิ่มอีกบ่นี่นะครับ เพิ่ม เพิ่มอีกหรือเปล่านี่นะครับ ระบายน้ำเพิ่มขึ้นอีกโอ้แสดงว่าเพิ่นระบายน้ำเพิ่มอีกแน่นอนนะครับเนี่ย นี่เจ้าหน้าที่ นี่เจ้าหน้าที่มาอยู่นี่เห็นป่ะนี่ แสดงว่า ตรงบริเวณนี้น่าจะเพิ่มระบายน้ำไม่ดีครับระบายน้ำขึ้นไม่ดีเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเห็นบ่ น้ำบ่พุ่งคือตรงนั้นเห็นบ่ นะครับหรือจังใดข้อมูล Winya กับบ่บ่ฮู้นะครับเพราะว่าหนึ่ง มือนั่นสิเข้ามาบ่ได้เข้ามานะครับมือนี้ Winya เข้ามา ปรากฏว่า สปริงเวย์ช่องนี้ ไหลปกติไหลเชิงธรรมดานะครับแต่ช่องต่อไปเนี่ยไหมครับ แห้งมากนะครับรุนแรงมากเลยนะครับ Winya บอกว่าเพิ่มเพิ่ม เพิ่มน้ำเพิ่มระบายน้ำขึ้นอีกหรือเปล่านะครับว่า บ่บ่แน่ใจนะครับ เนี่ยนะครับก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่นตรวจกำลังย่างตรวจสอบอยู่โอ้ยปลาไหมครับพี่น้อง โดดยงเยงยงเยงอะปลาไม่ได้น้ำใหม่เนาะ ไอน้ำไหมครับไอน้ำขึ้นมา บักหลายเลย แสดงเขาจะเพิ่มนะครับเนี่ยช่องสปริงเวย์ช่องนี้เห็นปะ ช่องที่เท่าไหร่นี่ ช่องที่สามนะครับช่องที่สามกับช่องที่สองระบายนะครับเปิดสองช่องนะครับไปเบิ้งช่องต่อไป นะครับ แสดงว่าเขาจะเพิ่มแท้ๆนะเพิ่มน้ำ เพิ่มระบายน้ำขึ้นแน่นอนนะครับ น่าจะมีคำสั่งนะครับให้ระบายน้ำเพิ่มขึ้นอีก แต่ว่า Winya มาโดยที่ว่าบ่ท่านมีข้อมูลนะครับก็มาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย เห็นบ่ช่องวังหันน่ะน้ำเขาจะเปิดหน่อยๆ ความพุ่งของน้ำน่ะ บ่หลายไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยมาเบิ่งตรงนี้บ้าง น้ำพุ่งมากมายเลยครับ พุ่งแห้งเลยแสดงว่าเขาจะเปิดน้ำเนี่ย นะครับ เปิดน้ำมากมายเลยครับตรงนี้นะ โอ้ นะครับพี่น้อง ความสวยงามตรงนี้แต่ซ่อนในความอันตรายนะครับ สุดยอดมากแต่มีเจ้าหน้าที่มันเฮ็ดเฮ็ดงานอยู่แสดงว่า มาเพิ่มเพิ่มระดับน้ำสูงขึ้นอีกนะครับพี่น้อง อันนี้ Winya มามาเห็นนะตอนนี้นะครับ ก็หูว่า ข่าวสารก็จะเพิ่มขึ้นบ่นะเพราะท่านได้รู้นะ นะครับพี่น้อง จังไดก็ฝากถึงพี่น้องอยู่ใต้เขื่อนเนาะอาจสิ อาจสิ ได้มีผลกระทบแน่แต่ก็จะเปิดน้ำขึ้นแบบนี้นะ พูดอ่ะ เห็นไหมครับ อ๋อ สวยงามมาก ความสวยงามขนาดนี้โอ้ยไหลลงฟังคว้างหุ่นปุ่นปุ่นปุ่น แล้วเห็นเจ้าหน้าที่ถามมันจะเข้านะครับนะเอาข้อมูลจะเข้ากัน สิมาแจ้งข่าวให้ทราบเนาะ ไปเบื้องหน้าเขื่อนนะครับน้ำไหลทำใดก็เจ้าจึงระบายแห้งขนาดนั้นเนาะ ไปเบื้อง เอ้โอ้แสดงว่ามีฝนมาพี่น้องเห็นปะ มีฝนก็มาพุ่นเซเว่นเห็นบ่ทีวีพุ่น เป็นขี้ฟ้ามืดม่นไหมครับมืดมั่วเลยก็แสดงว่าน้ำ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ต้องต้องต้องระบายเพิ่มขึ้นไปเพราะว่า นะครับโอ้ยเบิ่งพี่น้องมันหมุนติวๆเลยเบิ่งดู นะครับระบายสองคอนะครับ ระบายสองคอนี่ นี่มึงดูพี่น้องเห็นปะ ติวติวเลยนะครับ น้ำรุนแรงขนาดนี้เปิดสองช่อง ช่องที่หนึ่งบ่ได้ระบายช่องที่สองระบายช่องที่สามระบายนะครับเนาะระบายสองช่อง ช่อง ช่องที่สอง ระบายรุนแรงมากนะครับ ระบายแห้งนะครับ กั้นน้ำที่ตรงนั้นมิดไปเลยนะครับบ่เห็นเลยนี่ นะครับ แสดงว่าอาจสิมีพายุหรือมีฝนเข้ามานะครับเพิ่นถึงระบายน้ำเพิ่มขึ้นขนาดนี้นะครับเนาะ นี่บรรยากาศ นะครับพี่น้อง เขื่อนอุบลรัตน์ ได้ระบายน้ำเพิ่มขึ้นอีกแน่นอน แต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่ด้านล่างนะสิไปสัมภาษณ์เพิ่นจักหน่อย ก็เพิ่นบ่ทันขึ้นมาเห็นนะครับเนาะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย Winya ยืนอยู่ตรงสันเขื่อนนะครับอยู่ตรงสันเขื่อนบริเวณนี้แต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่ด้านล่าง ก็เลยบ่ได้คุยกับเพิ่นนะครับเนาะ นะครับว่าระบายน้ำสักลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ ที่เปียกๆบ่แม่นหยังนี่ละอองน้ำขึ้นมาพี่น้องสังเกตไปนี่ ละอองน้ำปลิวขึ้นมา ผมมั่นใจเลยว่าเขาเจ้าต้องแบบว่าเปิดระบายน้ำขึ้นแน่นอนนี่เบิ่งน้ำมันพุ่งขึ้นมาเห็นบ่พี่น้อง เป็นหัวล้าทูนมันพุ่งไปพุ่น รุนแรงมากนะครับรุนแรงมากแสดงว่าน้ำระบายแรงมาก นะพี่น้อง นะครับมา Winya กับมักพอติดให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้แหละ นะครับ เพราะว่า ข่าวสารเรื่องน้ำ บ่มีแค่นี้นะครับเมื่อมีโอกาสพายุยังเข้ามาอยู่แบบนี้ ฝนยังมืดตึ๊บมาแบบนี้ ผมว่าทั้งเจ้าหน้าที่ เพิ่นยังไงนั่นอยู่เลยครับนะไปสอบถามเพิ่น ครับ Winya จะสอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่นแล้วนะครับว่า ระบายน้ำ ยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตร อยู่นะครับตอนนี้ยังยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรอยู่ แต่ว่าเขาจะไประบายตรง อ่าช่องไฟตรงระบายช่องไฟอยู่นั่นบ่ แต่ว่าเขาเจ้าสิปิดตรงช่องไฟลง แต่ว่า ก็ยังประคองตรงนี้ไว้นะครับเพิ่นบอกยังประคองตรงนี้ไว้อยู่นะครับนะ ก็คือเปิดตรงนี้ไว้ยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันอยู่นะครับณตอนนี้นะ นะครับ พอเจ้าหน้าที่เพิ่นให้ข้อมูลมานะครับสอบถามเพิ่นอยู่แต่ว่า ปกติเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตร ตรงเปิดผลิตกระแสไฟฟ้าก็ยังเปิดอยู่นะครับแต่มื้อนี้เพิ่นบอกว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ เพิ่นก็ยังระบายอยู่ แต่ว่าเพิ่นจะปิดช่อง ตรงอ่า ปั่นกระแสไฟฟ้าตรงนั้นลงนะครับ ที่เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกผมเมื่อกี้นะครับผมสอบถามเพิ่นนะครับนะไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่เพิ่นที่เพิ่นลงไปตรวจสอบนะตรงนี้นะครับเนี่ยเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่นี่แหละนะครับ ก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับก็มีเจ้าหน้าที่ ควบคุมยืนยืนอยู่ระบายน้ำอยู่ครับนะครับ พระเจ้าก็สิควบคุมน้ำตัวนี้ไว้ อยู่ที่ยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับพี่น้อง ยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าสิไปลดตรง บ่องผลิตกระแสไฟฟ้าลงนะครับ คือคือบ่ให้มันไหลแห้งคือเก่าสิลดลงแต่สิมาเพิ่มตัวนี้ ถ้าน้ำบ่ ถ้าน้ำบ่ลดก็สิ ก็สิเพิ่มตัวนี้ขึ้น ถ้าน้ำมันลดลงก็จะว่าก็สิลดลง ไปเรื่อยๆนะครับสอบถามเจ้าหน้าที่ว่างั้นนะครับเนาะ การมีข้อมูลกับตัวเจ้าหน้าที่เอง นะครับนะ ครับ Winya กับผมมีอย่างไรหรอกอยากให้พี่น้องมาเห็นบรรยากาศน้ำแบบนี้ ระบายน้ำแบบนี้ ตอนนี้ยังระบายยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรอยู่นะครับเด้อแต่ช่องผลิตกระแสไฟฟ้าลดลงนะครับลดระบายลงนะครับพี่น้องพี่น้องนะลดน้ำช่องนู้นลงแต่มา ควบคุมตัวนี้ให้อยู่เท่าเดิมอยู่นะครับนะเอาคลิปหน้า Winya จะพาไปเลาะ ข้างหลังนะครับด้านล่างคุณ คุณอ่ะด้านล่างคุณเป็นยังไงเข้าอยู่มุมสูงเขาแนมลงไปลักษณะแบบนี้คันแนมมุมล่างขึ้นมาข้างบนสิเป็นลักษณะไหนสิสวยงามจังไดพี่น้องเดี๋ยวคอยติดตามนะครับคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้สวัสดีครับคลิปนี้สวัสดีครับ